สวัสดีงับทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ YouTube Channel ของเพชรงับ เอ้ยไม่ใช่ของริด้าก็ได้ เย้
วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาดื่มกาแฟที่ ไม่ใช่หลังบ้าน เขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบียงคอนโด แต่ร้อนนะ แต่ <laughs> อุ๊ย เห็นกางเกงที่ตากอยู่ตรงนี้ด้วยอะน่าอับอายขายขี้หน้ามากเลย มาขยับมานิดนึงดีกว่า อยู่กับโหระพาของเรา ฮัลโหลเด็กๆ น้องหอมหอมอ่ะ หอมจังเลยลูก ปล่อยเพชรออกมาไม่ได้นะเนี่ย หนูจะไม่เหลือสักชิ้นหนึ่งเลย เพชรจะกินหนูหมดภายในไม่กี่วินาที ริด้ารู้สึกเหมือนริด้าอุ๊ย อุตส่าห์จะมาคุยกับน้องแต่กลับทำร้ายน้องซะงั้น ไม่เป็นไร เอาไปให้เพชรกินได้ จริงๆวันไหนที่มันไม่ร้อนเท่าไหร่ริด้าก็ออกมานั่งที่ระเบียงบ่อยนะ มันรู้สึกว่ามันช่วยให้ตัวเองได้รับวิตามินดี เหมือนได้รับไม่พอเนาะ วันนั้นไปถ่ายละครมาริด้าใส่แขนกุดไง แล้วเราถ่าย outdoor ทั้งวันเลยอะคือกลับมาไหมอะตรงนี้คือแดงหมดเลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพูดเสียงดังไปหรือเปล่า แล้วก็มีเป็น tattoo sticker ที่เป็นแมงป่องตรงนี้ใช่ไหมคะ พอลบออกอะมันแทนเป็นรูปหางแมงป่องอะก็ดีที่ชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยใส่แขนกุดเท่าไหร่ก็เลยไม่เป็นความอับอายให้คนอื่นเห็น <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เพราะว่า มันยังไม่ได้วอร์มเสียงตัวเอง <coughs> เอาใหม่ ขอโทษนะคะ วันนี้ด้าก็ไม่ได้คุยกับใครนอกจากคุยกับทุกคนนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับริด้านะคะ <laughs> ริด้าพูดว่าอะไรนะ วันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่ริด้าจะพาทุกคนมารู้จักกับรวมดาว combination อาหารแปลกๆที่ริด้าชอบชอบตอนริด้าเด็กๆค่ะ อะไรนี่ในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย แล้วมีขนมปังใช้ได้อยู่ แต่ที่เหลือคงต้องไปซื้อแหละ ไปปิด หน้าไม่แต่งไม่เป็นไรแต่ปากห้ามซีดค่ะ ตัวนี้ด้าชอบมากเลยของ Innisfree ดูสิ ใช้จนหมดจนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ เนี่ยออกไม่ได้แล้วริด้าก็เลยใช้เล็บตัวเองเขี่ยมันออกมาค่ะ น่าเกลียดไหมก็น่าเกลียดอยู่แหละ แต่ริด้าใช้คนเดียวไง ไม่ได้แบ่งกับใครก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็จะเป็นสีชมพูธรรมชาติธรรมชาติเหมือนไม่ได้ทาอะไร ตอนนี้คนถอดแมสได้แล้วนี่เนาะลิด้าอยากจะให้ทุกๆคนคอมเมนต์แชร์บอกกันหน่อยค่ะว่ามีความเห็นยังไงกับสิ่งนี้ใครคิดว่าอู้ดีมากเลยฉันจะถอดแมสฉันจะเดินคนได้เห็นหน้าฉันหรือชินกับการใส่แมสแล้วแล้วก็คิดว่าปลอดภัยไว้ก่อนคือส่วนตัวริด้าเองนะก็ยังใส่เรื่อยๆโดยเฉพาะที่ที่มีคนเยอะๆใส่ไปทำงานแต่วันไหนถ้าริด้าไปเดินเล่นในสวนสาธารณะแล้วรู้สึกว่ามันแทบไม่มีคนเลยอ่ะแล้วไม่ได้มีใครอยู่ใกล้แล้วริด้าก็ถอดนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันได้แบบหายใจโล่งปอดสักทีอ่ะได้สูดกลิ่นธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วก็ระหว่างขับรถเนี่ยริด้าก็เห็นส่วนใหญ่ 80% ยังใส่แมสอยู่แต่ก็มีหลายๆคนที่เขาถอดไม่ใส่แล้วเหมือนกันเนาะ ก็เลยอยากจะถามความเห็นว่าทุกคนคิดยังไงคะแล้วก็ ตอนนี้ยังใส่แมสอยู่หรือว่าเริ่มถอดแล้วคอมเมนต์มาคุยกันเลย เมื่อกี้ซื้อของแล้วแต่ว่าขาดไปอีกอย่างนั่นก็คือพิซซ่า แต่ริด้าไม่อยากสั่งพิซซ่ามาทั้งถาดเพื่อที่จะกินคนเดียวอ่ะก็เลยตามหา พิซซ่าที่เขาขายแบบแค่ชิ้นเดียวอ่ะเมื่อกี้ไม่เจอเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ร้านต่อไปจะมีไหม ไปค่ะ ขอให้คุณโชคดี ไม่ประสบความสำเร็จค่ะร้านที่1ไม่มีร้านที่2ไม่มี ทำไมสิ่งที่เรามักจะเจอทุกๆวันในชีวิตประจำวัน ที่เราไม่ซื้อ ขอเรียบเรียงประโยค <laughs> ขอเรียบเรียงประโยคใหม่ทำไม
ทำไมสิ่งที่เราเห็นทุกวันในชีวิตประจำวัน แล้วเราสิ่งที่เราไม่ซื้อเรามักจะเห็นทุกวันในชีวิตประจำวัน แต่ในวันที่เราต้องการ แต่ในวันที่เราอยากได้มันขึ้นมาเราจะไม่เจอมัน
เป็นการคิดประโยคที่นานมากเลยไปต่อดีกว่า ตะกี้ริด้าไม่เจอมะม่วงสุกก็เลยต้องมาสั่งในแอปแป๊บหนึ่งน่าจะมีแหละ เราจะมาทำอะไรกับมะม่วงดีนะ จริงๆมันมี4เมนูที่ได้อยากจะแชร์ความอับอายให้กับทุกคนนะคะแต่ว่าจะทานวันนี้ทั้งหมดทั้ง4อย่างก็กลัวจะไม่ไหวก็เลยจะแบ่งเป็นวันนี้2แล้วก็พรุ่งนี้2แล้วกันเนาะ เราจะเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะในเมื่อริด้าหาซื้อพิซซ่าแบบชิ้นเดียวไม่ได้เราก็จะลงมือทำพิซซ่าแบบโง่ๆแบบโง่ๆด้วยตัวเองค่ะ หนึ่งเลยขนมปัง1ชิ้น ทาเนยลงไป นี่แล้วก็คว่ำด้านที่มีเนยลงไปในกระทะ แล้วก็เอาเนยไปเก็บ เมื่อกี้ริด้าถ่ายหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่ได้กด record แน่เลยอะ เอาใหม่ค่ะ อันนี้คือซอสมะเขือเทศนะคะ ที่เราใช้ทาหน้าแป้งพิซซ่าก่อนเข้าเตาอบก็ได้ หรือว่าใช้เป็นทำเป็นซอสสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ และเหตุผลที่ริด้าต้องยืนท่านี้ก็เพราะว่าริด้าขี้เกียจปรับขากล้องขึ้นลงขึ้นลงค่ะ ไม่ไหม้หรือเปล่า ไม่ ทาซอสลงไป นี่เป็นสูตรทำพิซซ่าที่โอเคนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเตาอบแล้วก็ไม่อยากสั่งแล้วก็ขี้เกียจ วางชีส อ่ะเมนูแรกค่ะ แต่มันไม่ได้จบง่ายๆแค่นี้นะคะทุกคน นะ ถูกต้องค่ะ M&m's นี่คือหนึ่งในเมนูที่ด้าชอบทานมากที่สุดแล้วก็จะแอบทานเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อเห็นเนี่ย พ่อด่าก็คือการเอา M&m's มาวางไว้บนพิซซ่าแต่เดี๋ยว ริด้าขอชิม พิซซ่าโง่ๆของริด้าโดยที่ยังไม่ใส่ M&m's ก่อน M&m's แต่มันไหม้นิดนึงข้างล่างอะดูดิก็อย่าตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เฮ้ยโอเคเลยนะไม่แย่ถือเป็นพิซซ่าประหยัดงบที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านมา เรามาวาง M&m's ลงไปค่ะ เอ้า แต่สีสันมันน่ารักนะ
อ่ะชิมสิ1 2 3เฮ้ย มันไม่แย่ มันไม่แย่เลยจริงๆนะ
มันโอเคนะเค็มๆหวานๆอะไรเงี้ย ทุกคนต้องลองค่ะ ถ้าให้เต็ม10เหรอ ให้กี่คะแนนดี ให้สัก7เต็ม10แล้วกันโอ้ เริ่มต้นก็ดีแล้ว มันอาจจะเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เท่าไหร่ แต่นานๆที ไม่อยากจะเชื่อว่ามันรสชาติมันยังโอเคอยู่ นี่ลิด้าสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาแต่ว่าเราจะไม่ทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเราจะทานแค่มะม่วงสุกเปล่าๆและนี่ก็คือวิปครีมอ่ะไหนอะ วิปครีมนะคะวิปครีมมะพร้าวก็จะเป็นเจเป็นวีแกนนะคะไม่เคยลองเลยอะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ด้าจะลองขอเช็คก่อน จะเปิดรอดไหมนะ ใช้ไงอะ ใช้ยังไงอะ นี่ได้ไปต่อสู้กับกระป๋องจนได้แล้วค่ะนี่ไงได้มาแล้วก็ใส่ในนี้เนาะมันจะได้ วิปง่ายๆ อย่าเลอะนะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ซื้อมาลองนะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตีขึ้นเป็นวิปครีมเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าแต่มันก็เขียนว่า coconut whipped cream นะเพราะงั้นมันก็น่าจะได้ผลสิ หรือว่าที่ได้ใช้หัวผิดต้องใช้หัวอีกอันนึงแน่เลยเดี๋ยวไปลองหยิบหัวอีกอันนึงมาดีกว่า อันจะต้องเป็นแบบนี้ป่ะหัวที่ถูกต้อง อุ๊ย ไหนลองอ่านดูสิทำไมมัน ถึงตีแล้วไม่ขึ้น แช่วิปครีมในตู้เย็น1 คืนก่อนใช้แล้วค่อยตีวิปสรุปว่า พรุ่งนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้ค่ะบาย Good morning เล่นด้วยหน่อยสิ เช้าวันใหม่แล้วค่ะ ริด้าจะมาแชร์สูตรเล็กๆน้อยๆนะคะที่ริด้าจะดื่มจริงๆริด้าไม่ดื่มทุกเช้าหรอกแต่ว่าการที่เราดื่มทุกเช้ามันก็ดีเพราะมันจะช่วยให้ระบบเผาผลาญเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะก่อนที่เราจะไปทำร้ายมันต่อในวันนี้ <laughs> อ่ะสิ่งแรกเลยก็คืออันนี้นะคะที่เป็นน้ำผึ้งกับเลมอนที่ริด้าตัดหมักที่ดูวันนั้นเนาะก็ใส่เข้าไปในแก้วเลยใส่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะนี่ตัวเด็ดของเรา Apple Cider Vinegar นะคะหรือว่าน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลค่ะอันนี้จะค่อนข้างแรงถ้าเกิดว่าใครไม่เคยก็อาจจะเริ่มที่แค่ครึ่งช้อนชาหรือ1ช้อนชานะคะ cinnamon หรืออบเชย แล้วก็น้ำค่ะแค่นี้แหละจริงๆเราจะใช้น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะแล้วก็คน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  ถ้าใครที่หาตัวช่วยเรื่องการลดน้ำหนักเผาผลาญไขมันนะคะหรือว่าตัวช่วยให้ระบบเผาผลาญ ตัวช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานดีขึ้นก็ได้แนะนำตัวนี้เลยค่ะดื่มทุกวันตอนเช้าก่อนอาหารนะคะหรือดื่มก่อนอาหารทุกมื้อก็ได้ค่ะ วิปปิ้งครีมที่แช่ตู้เย็นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะไหนดูซิหลังจากที่แช่แล้วมันจะตีขึ้นจริงไหม มาเริ่มกันค่ะมะม่วงอาจจะช้ำนะนิดนึง นิดเดียวพอขั้นตอนต่อไปนมหรือนมมะพร้าว และสุดท้ายคือวิปปิ้งครีม มันก็ตีตัวเป็นมูสอยู่นะ ใช่ค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่น่าจะชอบทานตอนเด็กๆน่าจะช่วงแบบช่วงประถมอะ เป่าทำไมก่อน อ่ะชิมมานะขอดมก่อน ก็หอมนะมันหอมมะพร้าวอะค่ะ เย็น
มันก็ feel เหมือนขนมหวานดีนะ ไม่แน่ใจว่ายังไง คือโอเครสชาติมันไม่ได้แย่แต่ว่า มันก็ไม่ได้ว้าว ให้แค่5เต็ม10แล้วกัน เพราะมันไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้อร่อย
กินมะม่วงเปล่าๆดีกว่าจบการรีวิวเราไปชิมเมนูต่อไปกันดีกว่าค่ะ
บ๊ายบาย
เมนูถัดไป ข้าว แตงกวา และซอสมะเขือเทศ เมนูสุดท้าย ขนมปังปิ้ง เนยถั่วหรือว่าเนยงาทาฮินี่นะคะ แล้วก็แตงกวาดอง เห็นหน้าตาแล้วก็สงสัยนะว่าตอนนั้นริด้ากินมันเข้าไปได้ยังไง มันดูไม่น่ากินเลยอะ
คิดว่าริด้าตื่นเต้นกับสิ่งนี้น้อยที่สุดแหละ ข้าวแตงกวาและซอสมะเขือเทศ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ชิม
ไม่โอเค รับไม่ได้จริงๆ นี่คือริด้ากินตอนริด้าอยู่มหาลัยนะ คือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วป่ะ
ขอชิมอีกรอบสิ
<laughs> ไม่โอเค ถ้าแค่ข้าวกับแตงกวามันยังพอรับได้ป่ะ แต่นี่คือ ข้าวกับแตง คือซอสมะเขือเทศทำทุกอย่างแย่มากอะเอาไปเลยคะแนนติดลบทุกคนอย่ากินค่ะ ไม่อร่อย
มาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด อันนี้หน้าตาเขายังพอโอเคอยู่นะ
รสชาติไม่แย่ แต่มันแห้ง
แบบเคี้ยวยากกลืนยาก
หรือว่าให้คะแนนสัก 5.5 เต็ม 10 แล้วกัน 5.5 หรือ 6 ดีอ่ะ 5.8
5.8 แล้วกันเนาะรสชาติมันไม่ได้แย่มันติดแค่ว่ามันแห้งเอาจริงๆตอนนี้ได้หิวด้วยแหละ แต่กินอะไรไม่ได้สักอย่าง
โอ้ยพอ ขอไปกินอะไรที่มันอร่อยกว่านี้หน่อย
บ๊ายบายก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาชมคลิปของเราสองคนในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณที่มา hang out กับย่าทั้งวันเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> หลับตาสบายซะงั้น
อืม